โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม RFS Real Flight Simulator วันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับผม flight กรุงเทพรัสเซียขออนุญาต cancel ไปก่อนแล้วกันนะครับผมเนื่องจากว่าเกิดปัญหานะครับผมคือตอนนี้ผมกำลังจะลงจอดอะคือเครื่องบินมันจะดิ่งหัวลงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไรเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองให้แล้วกันแต่วันนี้ผมจะมา flight กันในประเทศกันก่อนวันนี้ใช้Bombardier CRJ 900นะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนครับบินจากยะลาไปลงนราธิวาสกันวันนี้นะครับผมใช้เวลาในการบินเนี่ย22 นาทีนะครับผมนี่ วันนี้เนี่ย มีความพิเศษตรงที่ ยะลาเนี่ยมีฝนตกมันพิเศษตรงไหนวะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมต้องปิดอีตัวเฟลก่อน ถ้าไม่อย่างนั้น เดี๋ยว จะเหมือนรอบก่อนที่จะบินไปรัสเซียแล้วจู่ๆ เครื่องบินเกิด มหันตภัย <laughs> เรียกว่ามหันตภัย สวยสวย แฟลป
Flaps.
20โหลดก่อน มีกันประมาณ 68 คนคาโก้ไม่ต้องจ้ะ น้ำมัน โอ้ น้อยกว่านี้ก็ได้มั้ง จะเอาไปทำไมเยอะแยะไม่ได้ใช้ ผมเอาไปแค่นี้ยังหนักเครื่องเลยแหละมั้งทุกคน <laughs> ผมเอาไปแค่นี้มันยังหนักเครื่องเลยอะผมว่านะ โอเคเมนู 90 เมนู วันนี้พิเศษมีให้ผู้โดยสารกินได้ครับ ไป
80 knots. V1. Rotate. Gear up. Positive rate. Flaps. Spoilers, spoilers.
ลืมเลยจะกางทำไม
Spoilers.
Gear down.
ทุกคนสมจริงอยู่นะ เวลาเรากดอะไรมันก็มีขยับด้วย
Gear up.
โอเค เที่ยวนี้แทบไม่มีอะไรเลยทุกคน ก็บินกัน เรื่อยๆไปเปื่อยๆเฉยๆ ผมชอบดีไซน์ของเครื่อง CRJ 900 อ่ะทุกคน ผมชอบตรงบริเวณคอกพิท คือเขาทำมาสวยอ่ะ มันดูลู่ลมดีอ่ะ จมูกมันดูเหมือนชินคันเซ็นอ่ะ ทุกคนเคยเห็นชินคันเซ็นไหมรถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่น เอ้ย ใช่เปล่าวะ เออ ใช่ใช่ใช่ชินคันเซ็นนะครับผม ใช่เปล่าวะ เออน่าจะใช่นะ ใช่ใช่ใช่ รถไฟที่จมูกมันยาวๆเหมือนพินอคกิโออ่ะ บางคนที่เขาแซวกันว่า รถไฟมันโกหกบ่อยจนมันกลายเป็นพินอคกิโออะไรเนี่ยแหละนะครับผม คือหน้ามันยาวจริงๆ หน้ามันยาวมาก เฮ้ย เดี๋ยวความแปลกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้คือเครื่อง CRJ 900 มัน maximum speed ความเร็วประมาณเดียวกันกับ320 เลยเหรอ 320 อาจจะมากกว่านี้นิดนึงป่ะ จะมีเครื่องหลายแบบ CRJ 200 แล้วก็อันนี้ก็ CRJ 900 นะครับผม เดี๋ยว มันจะลงแล้วเหรอ มันจะลงแล้วเหรอ โอ้ยอะไรกันวันนี้อ่ะเพิ่งขึ้นมาได้แค่แป๊บเดียวเอง อะไรวันนี้อ่ะ ทำไมมันเร็วอย่างนี้วะเนี่ย ทุกคน โห อะไรวะเนี่ย มีแต่ภาษาจีน โอ้ my god English on Spanish English on Spanish English on Thailand ใครขยับเป็นเกย์ <laughs> แต่ละอัน มีเรียวโอฟาเกม โอ้ยตายแล้วแต่ละอันผม บางอย่างผมยังงง เฮ้ย น้ำมันก็ไปพอนะ ถ้าผมขึ้นสูงอีกนิดนึง ผมก็จะถึง ดอยสุเทพละ เอ้ย ไม่ใช่ละ <laughs> หุย อยู่ต่ำมาก โอ้โห ได้เห็นวิวสวยๆกันอีกแล้ว ฮะ มันจะลง มันจะแลแล้วเหรอวะ เดี๋ยว มัน20 นาทีตรงไหนวะเนี่ย ผมอยากรู้ <laughs> อะไรวะเนี่ย คือคลิปนี้ก็เห็นกันเลยนะว่าแต่ละไฟล์หนึ่งผม ที่ผมหยุดคลิปผมก็บินจริงๆนะ เนี่ยคลิปนี้ผมก็เลยไม่หยุดให้ทุกคนดูเลยเนี่ย ผมก็บินจริงๆนะ <laughs> เนี่ยมันจะถึง <laughs> ผมรู้ว่า โอ๊ยมันจะถึงอยู่แล้วอะ มันเร็วมาก เขาบอกว่า20 นาที โอ้ยเดินทางจริงๆมัน โอ้ยอะไรวะเนี่ย ถ้าผมเร่งคันเร่งอีกนิดนึงนี่ ไปไวกว่าเดิมนะ แล้วก็จะถึงเร็วกว่าเดิม English on Spanish ลืมมองเลย คือถ้าเป็นในชีวิตจริงโครงสร้างเครื่องบินมันรับไม่ไหวนะทุกคน คือถ้าความเร็วมัน overspeed อะก็ลดกำลังลงนะครับผม คือถ้าในชีวิตจริงนี่เครื่องบินมันเป็นรอยร้าวเป็น เครื่องบินมันเสียหายได้เลยนะ บางลำก็แตกได้เลยนะทุกคน ถ้าความเร็วมันมากๆกว่านี้ พอเครื่องบินบางลำมันก็ ไม่ได้สร้างมาให้มันแข็งแรงมากนะครับผม เอ้ย มันก็ไม่ได้ มันก็แข็งแรงทุกลำมาแหละ แค่บางลำเขาก็ไม่ได้สร้างมาให้มัน เอาไว้สำหรับการบินแบบ ด้วยความเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับผม โอเคครับทุกคนเตรียม land
Sink rate. Sink rate. Full out. Sink rate. Sink rate. Full out. Sink rate. Sink rate. Full out. Sink rate. Sink rate. Full out.
โอ้
Sink rate. Sink rate. Full. Spoilers. Sink. Sink rate. Full out. Spoilers.
โหสภาพอากาศ ท้าทาย ถึงการท้าทายนะครับทุกคน ลืมปรับ turbulence <laughs> ว้าว
2,500.
20 นาที ว้าว โอเค ผมว่า ระดับประมาณนี้ผมสามารถ
Flaps.
เดี๋ยว
Spoilers. Spoilers.
เบรก3
Reduce speed to V low. Gear down. Spoilers.
และก็เป็นอีกแล้ว ทำไมผมไม่สามารถให้มัน land เองได้ ไม่นะ เอ้ย เฮ้ย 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 land ได้แล้ว land ได้แล้ว แต่ผมอยาก land เอง
Glide slope. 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 Glide slope.
เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ ขณะนี้เรากำลังจะลงจอดที่ท่าอากาศยาน
Glide slope.
เรากำลังจะลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาตินะ เรากำลังจะลงจอดที่ท่าอากาศยานนาริตะ โอ๊ย เรากำลังจะลงจอดที่ท่าอากาศยานนราธิวาส ขณะนี้ท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยและงดใช้ห้องน้ำในขณะนี้ครับ ขอบคุณครับ ลงได้ปะเนี่ย อยู่กลางทุ่งนาเลย
Glide slope. Glide slope.
จะลงได้หรือเปล่าเอ่ย ใกล้ถึงรันเวย์แล้ว เฮ้ยนั่นไงรันเวย์รันเวย์ รันเวย์รันเวย์ นั่นไฟของรันเวย์
500.
ท่อนนั่นรันเวย์ จะ land ได้ปะเนี่ย
100 above.
ท่านผู้โดยสารทุกท่านครับขณะนี้เครื่องบินเรากำลังจะลงจอด เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน นั่งประจำที่เรียบร้อย และงดใช้ห้องน้ำในขณะนี้ครับ
Minimum 200.
ท่านผู้โดยสารทุกท่านครับขณะนี้ลมแรงมาก ทุกท่านครับเตรียมรับแรงกระแทกครับเตรียมรับแรงกระแทกครับ เตรียมรับแรงกระแทกครับ เฮ้ย เครื่องถลาย อะไรวะเนี่ย มีเวรกรรมต้องมาเจออะไรนะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เจอกันนี้แล้วกัน ท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ ขณะนี้เครื่องบินของเรา เอิม ตอนนี้ เครื่องบินได้ถลายออกนอกรันเวย์ เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารทุกท่านเราจะกางประตูสไลด์อพยพฉุกเฉิน ทุกท่านครับอย่าตื่นตระหนกนะครับ เรากำลังจะเรา พูดไม่ออกเลย อะไรวะ อ่ะโอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย <laughs>